สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณแม่น้องหมวยอุดรธานีกับพาลูกๆมาทำบุญที่วัด วัดอีหยังเนาะคะ
ห้วยสูบครับ
วัดห้วยสูบนะคะตำอ่าอำเภอพนัสนิคมนะคะ ตอนนี้คุณแม่กับพาลูกๆอยู่กับ อ่าอ่า ทางอำเภอพนัสนะคะ เตรียมตัวกลับอุดรธานีนะคะเมื่อนี้เฮากลับอุดรกันนะคะพาลูกๆมาทำบุญเนาะ
อันนี้
นะสูงป่าป่าเบียร์หนูไม่รอยายก่อนเหรอ
ได้ไหมลูก โอเค อัน
ไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับไปให้พระอาจารย์เจิม
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อีกอันนึงเอาสามอันคะ
มือให้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปให้พระอาจารย์ลงให้พระอาจารย์เจิมมือให้ก่อนได้นะครับก่อนกลับ
อันนี้อันหนึ่ง
เจิมมือ
อ๋อค่ะ
ครับ ได้เลย
ไปนั่งไหว้กับตาสมเลยลูก น้องหมวยขยับมาทางนี้สิ เออ ขยับมา
พวงมาลัยวางใส่พานครับด้านหน้า แล้วแผ่นทองอยู่ข้าง
พวงมาลัยใส่พานนะคะ
เหมือนเดิมตรงเข่าหลวงพ่อใหญ่จะมีแผ่นทอง ติดทอง
น้องหมวย ยื่นออกมา
ผมจะเชื่อเรื่องแบบแบบไหนการทำอะไรเนี่ย
ติดทองได้นะครับ แผ่นทองอยู่ด้านข้าง
น้องหมวยไม่ติดแผ่นทองล่ะ
นี่หมวยปิดทองกันเลยหมวย
วางใส่พานนะ
ติดได้
อาแบบนั้น
นั่นแหละจอร์จใส่พานนั่นแหละอ๋อ
บอกไม่ใช่
นี่มันจะทำ
เดิน
พอเดี๋ยวเดี๋ยวรอยายก่อน
เดินขึ้นได้นะ
เดินขึ้นได้นะ เดินวนได้นะ อ่า
อะไรเยอะ
ติดติดแผ่นทองนะคะ อ่า <laughs>
ขอโทษขอโทษ เร็วมาเพียงมาไหว้นี่เร็วอย่าไหนไหว้นี่ไหน
อ่านั่งลงอ่าเออเดี๋ยว อ่า เพื่อนให้จับให้จบอันนี้ได้
ฮะ
อ่าเดี๋ยวฟาเดียนั่งรอยายอยู่นี่นะให้แม่หมวยออกไปข้างนอกก่อน โอเค
ใส่ของออกถังขยะอยู่นี่
อ่ะน้องน้องหมวยเป็นยังไงบ้างเจ้ามาเฮ็ดบุญเจ้า สำบายใจบ่คะ
รู้สึก สวยสำบายใจขึ้นจ้า
ค่ะโอ้ เพิ่นน่ะมาเห็นวัดเพิ่นก็เลยแวะทำบุญนะคะเบิ่งอาจารย์เพิ่น ค่ะให้ติดแผ่นทองนำเนาะค่ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องหมวยให้น้องหมวย หายวันดีวันดีขึ้นไปนะคะขอบคุณ เอฟ ซี นะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้น้อง